สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็ตอนนี้มาพบกับช่องเพียรพารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าเข้าหรือหลุดเนาะสำหรับวันที่ สิบห้า นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางต่อนะคะ ของวันที่ สิบหก เนาะ วันที่ สิบหก นะคะ มีแนวทางรัฐบาลไทยด้วยนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปรับชมกันได้นะคะพี่น้อง ก็ไปดูกันนะคะ รอบแรกนะคะ สามห้าหก นะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ แล้วก็ สองเจ็ด นะคะ อ่า มาเด่นสะ อ่า เด่นวิ่งรูดมาเนาะ ห้าหก ไม่มีนะคะพี่น้อง สองเจ็ด นะคะ หลุดไปนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ หกแปดสี่ นะคะ มาวิ่งรูดนะคะ มาแปดเนาะ อันนี้มาสามนะคะ ตัวเจาะไม่มีนะคะ อ่า ต่อด้วยล่างนะคะ สามสามนะคะ สามสามมาแบบสามมานะคะ แต่ว่าตัวเจาะไม่มีนะคะ แอดมีสามหนึ่ง สามสี่นะคะ เพราะฉะนั้นมาวิ่งวิ่งรูดนะคะ ทั้งคู่เนาะ แอดเจาะไม่ได้นะคะ วันนี้เนาะ ดูคร่าวๆแล้วนะคะ อันนี้มาสองนะคะ วิ่งสองกับหนึ่งนะคะ สองกับหนึ่งเนาะ นี่นะคะ อุ้ย สองกับหนึ่งแปดด้วยเนาะ อ๋อ หนึ่งไม่มีเนาะ มีสองกับแปดนะคะ เพราะฉะนั้นหลุดไปวันนี้นะคะ ห้าสี่นะคะ ห้าสี่แอดไม่มีนะคะ มาสี่หนึ่งเนาะ ต่อด้วยรอบ วี ไอ พี นะคะ สองหนึ่งหนึ่งเนาะ ก็มาวิ่งสองอีกนะคะ เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน อันนี้มาเนาะ อันนี้ไม่เข้านะคะ ตัวเจาะไม่มีนะคะ แล้วก็ล่างแปดสี่นะคะ รอบ วี ไอ พี นะคะ มาวิ่งรูดนะคะ สำหรับศูนย์วันนี้ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ หลุดไปนะคะ สำหรับตัวเจาะวันนี้นะคะ แต่ตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ ก็ยังมาสาม มาสอง มาแปดนะคะ มาเกือบจะทุกหน่อยเนาะ ก็ยินดีกับพี่น้องนะคะ สายวิ่งสายรูดด้วยเนาะ ไปลุ้นต่อ มือก็เปียก วันที่สิบหก เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ กับแนวทางฮานอย สูตรหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ สูตรวัดใจ โอ้ยเนาะ ขออภัยนะคะ สูตรวัดใจเจาะให้บนล่างนะคะ เด่น วิ่งรูด สำหรับวันนี้วันที่สิบหกนะคะ มีรัฐบาลไทยด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ลุ้นๆไปด้วยกันเนาะ ลุ้นฮานอยแล้วก็เอ้ลุ้น ลุ้นรัฐบาลไทยเสร็จแล้วก็ไปลุ้นฮานอยเนาะพี่น้องจ๋า สูตรวัดใจนะคะ เลขวิ่งรูดนะคะ มีแปดนะคะ สี่ หนึ่ง สามนะคะ แอดจะพาเจาะนะคะ แปดกับสี่นะคะ แปดนะคะ ก็จะมีแปด หนึ่งนะคะ แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด ส่วนสี่นะคะ ก็จะมีสี่หนึ่งนะคะ สี่สาม สี่หก และสี่เจ็ดนะคะ เจาะให้แค่อย่างละนะคะ เด่นนะคะ เด่นอย่างละสี่คู่เนาะ อ่า กันนะคะ สี่สี่นะคะ แล้วก็หนึ่งสามนะคะ พี่น้องสามารถจับเองได้เนาะ ในนี้นะคะ พี่น้องจ๋าสามารถจับเองได้เนาะ เพราะว่าเลขวิ่งรูดของเรานะคะ ไม่ไม่โดยมากนะคะ ไม่เคยยังไม่เคยหลุดหมดเลยนะคะ ทุกตัวยังไม่เคยหลุดหมดเนาะ ไปกลับด้วยนะคะ เดี๋ยวสำหรับสายเจาะนะคะ แอดจะเน้นให้นะคะ เน้นรอบก่อนเนาะ ปกตินะคะ วี ไอ พี นะคะ อ่าให้กันรอบพิเศษด้วยเนาะ ยาวๆมาได้ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะพี่น้องจ๋าลุ้นๆมาได้เนาะถ้าเจอแล้วก็หยุดเนาะ ถ้าได้แล้วก็พักเนาะ เด่นแปดและสี่นะคะวิ่งรูดแปดและสี่เนาะ บางทีตัวเจาะก็เปอร์เซ็นต์น้อยนิดนะคะที่จะมาเนาะ อ่าแปดกับสี่แปดนะคะแอดยังชอบแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ แล้วก็แปดสี่สี่แปดนะคะแปดหกกับแปดเจ็ดก็กันไว้นะคะพี่น้องจ๋าเพื่อความชัวร์เนาะ ส่วน สี่ นะคะแอดชอบสี่หนึ่งนะคะ สี่หนึ่งกับสี่หกนะคะ ส่วนชุดกันนะคะแอดชอบสี่สี่นะคะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกแชร์นะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะอ่านแล้วก็อมยิ้มเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เฮงเฮงรวยๆนะคะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ จบคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ